หว่างฉัน
โอ๊ย
กับประธานชาง
รู้ไหม นายลากฉันมาเกี่ยวนานแล้ว
โอ๊ย โอ๊ย เจ็บนะ อือ
ฉันก็สับสนนะ
อือ
ฉันเป็นคนของชางกลางแท้ๆ
อื อเจ็บนะ
แล้วฉันก็ตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่
โอ๊ย
แต่ที่นายบอกจะทำให้ฉัน
เออเจ็บอ่ะ
ต้องตกงาน ฉันกลับดีใจมาก
โอ๊ย เจ็บนะ
บางครั้งฉันก็อยากให้นายล้มเลิกความตั้งใจ
เจ็บไม่เอาไม่เล่น
แต่สักพักกลับเชียร์นายเหมือนเดิม
เจ็บ
อยู่ตรงกลางระหว่างสองฝ่าย
โอ๊ย
ฉันควรจะทำยังไง จริงๆแล้วฉันอยู่ฝ่ายไหน
เจ็บเจ็บเจ็บ อืม
พูดแล้วมันก็รู้สึกแปลกๆนะ เหมือนนกสองหัวเลย
เจ็บเจ็บ เฮ้ยอ้าเจ็บเจ็บ
ฉันได้เคยบอกเธอไหมว่า
แหมบอกเจ็บนี่ทำใหญ่เลยนะ
ชอบเธอเพราะอะไร
ฮะ บอกเจ็บนี่ทำใหญ่เลยนะ
ตอนอยู่มปลาย
เฮ้ย
วันที่เธอไปสอบสัมภาษณ์ไง
ยิ้มหวาน
วันนั้นเธอจะสายก็เลยวิ่งหน้าตั้งเลย
ยิ้มหวานหน่อย ขู่ดิขู่
เธอบอกไม่จำเป็นต้องให้ฉันช่วย
ขู่ดิขู่
แล้วก็ทำเป็นเก่งวิ่งไปตั้งหลายกิโลนะ
ขู่ดิ ไม่ต้องแย่งโทรศัพท์แม่หรอก
สุดท้ายเธอก็ไปทันเวลา
อ่ะยิ้มหวานกันอ่ะยิ้มหวาน
พอฉันเห็นเธอเข้าไปในสนามสอบแผ่นหลังเธอมันบอกว่า
เอ๊ะ หอมหอมแม่เนี่ยหอมแม่หอมแม่
นี่ตัวฉัน
หอมแม่ดิ
ฉันรับผิดชอบเอง
หอมเร็ว
ฉันรู้สึกได้แบบนั้นนะ
หอม หอมหน่อยเร็ว โอ๊ย โอ๊ยยังไม่เลิกเคาะอีก <laughs> จ้าเออ เอามาขอ อ่ะเดินมา
ไม่ต้องสับสนหรอกนะ
เดินมา
เธอนะ
ขอโอ๊ยเจ็บเจ็บ
อยู่ฝ่ายเดียวเถอะ
อย่ามาฟาดแม่ดิ โอ้ย เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย
โอ้ ฮัลโหล สวัสดีครับ โอ้ ฮัลโหล